สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามา ทดลองดักกุ้ง สองตะกร้าเนี่ยนะครับ สองที่ดักด้วยอาหาร ดักกุ้งผมสั่งมาจากลาซาด้ายี่ห้ออะไรไม่รู้นะ ถุงละ20 กว่าบาท เดี๋ยวเรามาลองติดตามดูว่ามันจะ ได้ผลดีขนาดไหนนะครับ นะครับ ความลึกก็จะประมาณ หัวเข่านะครับ แต่ว่าพื้นที่ ไอ้สระเรามันไม่ค่อยจะตรงนะครับ มันเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะผมก็จะลองดู แต่ว่าอีกบ่อหนึ่งผมเลย ลองไปใส่ดูวันนั้นมันก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่วันนี้ก็ ถือว่าประมาณนี้ครับเพิ่งวางไปเมื่อกี้นะครับ เริ่มมีกุ้งมี ปลาซิวมาแล้วครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาติดตามกันดูอีกรอบหนึงครับว่า อาหารสูตรสั่งจาก Lazada ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ ว่าจะได้ผลเท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันต่อครับ ก็ให้ดูวิวบรรยากาศนะครับ กลางทุ่งนา นี่จะเป็นไอสระน้ำสาธารณะนะครับ ที่เรามาใส่ หากุ้งหอยปูปลากันนะครับ นี่จะเป็นทุ่งนาข้าวนะครับ ทุ่งนาข้าวของประชาชนรอบๆค่ายนะที่เขามาทำกันนะครับ ที่มาขอที่จาก พื้นที่ค่ายในการทำนานะครับ ค่ายจัดสรรให้แล้วก็มีนก ดูนกครับดูบรรยากาศตอนเย็นครับ ตอนนี้ก็เวลา5 โมงเศษๆแล้วครับ ก็วิวก็จะประมาณนี้ ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้ว ครึ้มๆหน่อยครับวันนี้ ตอนเย็นเหมือนฝนจะตกครึ้มๆมา โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาติดตามกันต่อนะว่า ไอ้สองบ่อ สองที่ดักของเราว่าจะกับอาหารสูตรนี้จะได้ผลดีสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาติดตามกันต่อครับ มาครับมาดูผลงานของเรา หลังจากเมื่อเช้าติด ธุระเลยไม่ได้มาดูตอนเช้ามาดูตอนสายๆนะว่าจะได้สักเท่าไหร่ ปรากฏว่าไม่ได้นะครับตัวนี้ เหมือนมันจะ มีแต่ลูกปลานะมันไม่ติดนะครับ ก็สระนี้ก็ไม่ได้นะครับมีแต่ปลานะครับ มีปลาซิวเล็กครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปใส่อีกสระหนึ่งสระข้างบนนะครับเดี๋ยวไปลองดูว่ามันจะ ใส่สระใหญ่ข้างบนได้นะสระนี้ไม่ได้นะครับก็ได้มาประมาณนี้นะครับ